สวัสดีครับพี่น้องคริสตจักรแสงสันติภาพสารธรรมแสงสันติภาพคลองหลวงรวมทั้งพี่น้องที่จุดประกาศแสงสันติภาพวังยาวจังหวัดเพชรบูรณ์และพี่น้องที่รับฟังอยู่ขณะนี้ทุกท่าน พบกับผมอาจารย์สุธีเตชะรักพงศ์ วันนี้ตรงกับวันที่30พฤษภาคมปี2024นะครับ เรายังคงอยู่ในพระธรรมเอสเธอร์ ซึ่งในเช้าวันนี้ผมอยากจะนำพี่น้องที่เราจะมาศึกษาพระธรรมของพระเจ้าด้วยกันผ่านพระธรรมเอสเธอร์บทที่8ข้อที่1ถึงข้อที่8ซึ่งผมขอตั้งชื่อหัวข้อวันนี้ว่า จงทำตัวเป็นที่โปรดปราน เราจะทำตัวให้เป็นที่โปรดปรานได้ยังไงนั้นเรามาฟังพระคำของพระเจ้าด้วยกันก่อนนะครับ ในวันนั้นกษัตริย์อาหสุเอรัสประทานบ้านของฮามานศัตรูของพวกยิวแก่พระราชินีเอสเธอร์ โมเดไคก็เข้าเฝ้ากษัตริย์เพราะพระนางเอสเธอร์ได้ทูลว่าท่านเป็นอะไรกับพระนาง กษัตริย์จึงถอดแหวนตราซึ่งพระองค์ทรงเอามาจากฮามานและประทานแก่โมเดไค ส่วนพระนางเอสเธอร์ก็ทรงตั้งโมเดไคเป็นใหญ่เหนือบ้านของฮามาน แล้วพระนางเอสเธอร์ทูลกษัตริย์อีก พระนางกราบลงที่พระบาทของพระองค์และวิงวอนพระองค์ด้วยน้ำพระเนตรเพื่อขอให้ยุติแผนชั่วของฮามานคนอากัก และการคิดร้ายต่อพวกยิวเสีย กษัตริย์จึงยื่นพระคทาสุวรรณแก่พระนางเอสเธอร์ พระนางเอสเธอร์ก็ทรงลุกขึ้นยืนเฝ้ากษัตริย์ พระนางทูลว่า ถ้าเป็นที่พอพระทัยกษัตริย์และถ้าหม่อมฉันเป็นที่โปรดปรานต่อพระพักตร์ของพระองค์ท่าน ถ้าสิ่งนั้นถูกต้องเหมาะสมต่อพระพักตร์กษัตริย์ และหม่อมฉันเป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระองค์ท่าน ขอทรงให้มีพระอักษร รับสั่งให้กับความในจดหมายซึ่งฮามานบุตรฮัมเมดาธาคนอากักได้คิดและเขียนขึ้นเพื่อทำลายพวกยิวที่อยู่ในมณฑลทั้งสิ้นของกษัตริย์ เพราะหม่อมฉันจะทนดูเหตุร้ายมาถึงชนชาติของหม่อมฉันได้อย่างไร หม่อมฉันจะทนดูการทำลายญาติพี่น้องของหม่อมฉันได้อย่างไร กษัตริย์อาหาสุเอรัสจึงตรัสกับพระราชินีเอสเธอร์และกับโมเดไคคนยิวว่า ดูสิ เรามอบบ้านของฮามานแก่พระนางเอสเธอร์แล้ว และพวกเขาก็แขวนคอมันบนตะแลงแกง เพราะมันยื่นมือออกทำร้ายพวกยิว พวกท่านจงเขียนเกี่ยวกับพวกยิวตามที่เห็นว่าดีในนามของกษัตริย์และประทับตาด้วยแหวนตราของกษัตริย์เพราะว่ากฤษฎีกาที่เขียนในนามของกษัตริย์และประทับตาด้วยแหวนตราของกษัตริย์จะเปลี่ยนกลับไม่ได้ พระธรรมตอนนี้เป็นพระธรรมที่เล่าถึงเหตุการณ์ที่หลังจากที่ฮามานถูกแขวนคอที่ตะแลงแกงที่ตัวเองสร้างขึ้นมานั้น เนื่องจากพระนางเอสเธอร์ได้บอกถึง ข้อเท็จจริงหรือความจริงที่ฮามานต้องการทำลายชนชาติพวกยิว เนื่องด้วยความเกลียดโมเดคัยเป็นการส่วนตัว แต่ในที่สุดแผนนี้ก็ ถูกเปิดโปงและก็ฮามานก็ตายด้วยแผนของตัวเองครับ แล้วในพระธรรมตอนนี้ก็เล่าต่อว่า ปรากฏว่า กษัตริย์ก็ยกบ้านของฮามานนั้นให้กับเอสเธอร์ และมากยิ่งกว่านั้นก็มอบแหวน นะก็คือแหวนตำแหน่งของฮามานนั้นให้กับโมเดคัยครับ เพราะกษัตริย์รู้ว่าโมเดคัยนั้นแท้จริงแล้วนะเปรียบเสมือนกับเป็นคุณพ่อของพระนางเอสเธอร์เลยทีเดียว ก็เลยมีความไว้วางใจ การที่มอบแหวนให้กับโมเดคัยนั้นก็แปลว่ากษัตริย์นั้นมอบตำแหน่ง เบอร์2ของอาณาจักรเปอร์เซียให้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นโมเดคัยจากคนที่เรียกว่าเป็นคนที่ ประสบความทุกข์ยากลำบากที่สุดคนหนึ่ง กับถูกยกชูขึ้นสูงในแผ่นดินเปอร์เซีย ได้เป็นเบอร์2รองจากกษัตริย์เลยครับ นะ และหลังจากนั้นพระคัมภีร์ก็บอกว่า เมื่อเอสเธอร์ได้รับบ้านของฮามานแล้วเอสเธอร์ก็ยกบ้านนี้ ให้กับ โมเดคัยด้วย สรุปง่ายๆก็คือว่าโมเดคัยได้มาแทนที่ฮามานนะครับ ได้ทั้งชื่อเสียงตำแหน่งเกียรติยศ และก็รวมทั้งบ้านและก็ทรัพย์สมบัติทั้งหมดของฮามานมาเลยครับ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นแม้ว่าตัวพระนางเอสเธอร์และโมเดคัยจะรอดพ้น นะและก็ต้นตอของสาเหตุนี้ก็คือฮามานั้นถูกกำจัดแล้วก็ตาม แต่ว่าผล ของการที่กฤษฎีกานี้ประกาศออกไปว่าจะต้องทำลาย ชนชาติยิวทั้งแผ่นดินนั้น กฤษฎีกานี้ก็ยังไม่ได้ถูกยกเลิกครับ อีกครั้งหนึ่ง ที่เอสเธอร์นั้นจำเป็นที่จะต้องเข้าเฝ้า กษัตริย์อาหาสุเอรัสโดยที่พระองค์ไม่ได้เชื้อเชิญ พระคัมภีร์ได้บอกนะครับว่าพระนางเอสเธอร์นั้นเขาได้เอาชีวิตเข้าเสี่ยงเป็นรอบที่สองโดยการที่เข้าพบกษัตริย์อาหาสุเอรัส และกษัตริย์อาหาสุเอรัสนั้นเนื่องจากนั้นมีพระทัยรักเอสเธอร์มากก็ยื่นพระคทาทองคำให้ก็แปลว่านะ พระนางเป็นที่โปรดปรานและกษัตริย์พร้อมที่จะฟังว่าพระนางเอสเธอร์ต้องการมาขอสิ่งใดอีก สิ่งที่ พระนางเอสเธอร์นะเขาขอจากกษัตริย์นั้น นะถ้าเราสังเกตในข้อที่5นะครับเป็นสิ่งที่ดีซึ่งเราน่าจะเรียนรู้นะครับในพระธรรมเอสเธอร์บทที่8ข้อที่5ผมอ่านให้พวกเราฟังอีกครั้งหนึ่งดังนี้ครับ พระนางทูลว่า ถ้าเป็นที่พอพระทัยกษัตริย์และถ้าหม่อมฉันเป็นที่โปรดปรานต่อพระพักตร์ของพระองค์ท่าน ถ้าสิ่งนั้นถูกต้องเหมาะสมต่อพระพักตร์กษัตริย์และหม่อมฉันเป็นที่โปรดปรานในสายพระเนตรของพระองค์ท่าน ขอทรงให้มีพระอักษรรับสั่งให้กับความในจดหมายซึ่งฮามานบุตรฮัมเมดาธาคนอากัก ได้คิดและเขียนขึ้นเพื่อทำลายพวกยิวที่อยู่ในมณฑลทั้งสิ้นของกษัตริย์ นี่คือเหตุผลที่พระนางเอสเธอร์มาพบกับกษัตริย์เพื่อขอให้ กษัตริย์อาหาสุรรัตน์นั้นเป็นไงครับยกเลิกกฤษฎีกาที่ฮามานได้หลอกใช้ กษัตริย์นะประกาศออกไปนั้น ในข้อที่5นี้นะครับมีอยู่คำกริยาอยู่4คำที่น่าสนใจ นะอาจารย์อยากจะยกให้เราเห็น คำกริยาทั้ง4คำนี้นะครับ คำที่1เอสเธอร์บอกว่าถ้าสิ่งที่เขาทำนั้นเป็นสิ่งที่กษัตริย์พอพระทัยภาษาอังกฤษคำว่าพอพระทัยนี้ใช้คำว่า please แปลว่าถ้าเกิดสิ่งที่เอสเธอร์กำลังจะเสนอกษัตริย์นั้นกษัตริย์เห็นว่ามันดีมันงาม นะกษัตริย์ยินยอมที่จะทำตามสิ่งนั้นเพราะสิ่งแรกคำแรกก็คือว่า please หรือกษัตริย์เห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ดี คำกริยาที่สองเอสเธอร์บอกว่าและถ้าตัวเอสเธอร์เองนั้นเป็นที่โปรดปราน คำว่าโปรดปรานภาษาอังกฤษใช้คำว่า favor คำกริยาที่สองจึงหมายความว่า ถ้ากษัตริย์เห็นว่า นะสิ่งที่ผู้มาร้องขอนั้นกษัตริย์เห็นว่า ฉันรู้จักเขาดีนะสิ่งที่เขาเสนอนั้นนะก็ดีนี่นะฉันให้ favor กับเขา นะนี่คือคำกริยาที่สองนะครับคำกริยาที่สามบอกว่า ถ้าสิ่งนั้นนะ กษัตริย์เห็นว่าถูกต้องเหมาะสม แปลว่าอะไรครับ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า right ถูกต้อง ถ้ากษัตริย์เห็นว่าสิ่งที่ผู้มาร้องขอหรือเอสเธอร์เสนอนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรมแล้วแล้วก็ กษัตริย์ก็จะยินดีทำตาม และคำกริยาสุดท้ายหรือตัวที่4ก็คือว่า <coughs> ถ้าตัวเอสเธอร์เองนั้นเป็นที่โปรดปราน นะเราจะสงสัยภาษาไทยนะครับในนี้ใช้คำว่าโปรดปราน2ครั้งแต่ถ้าเราดูในภาษาอังกฤษนี้ เขาใช้2คำที่ไม่เหมือนกันโดยโปรดปรานตัวแรกผมพูดไปแล้วนะครับใช้คำว่า favor ส่วนโปรดปรานตัวที่2นั้นในพระคัมภีร์ภาษาอังกฤษใช้คำว่า please นะแปลว่าถ้ากษัตริย์นั้นเป็นไงครับ ชอบใจหรือกษัตริย์นะอยากจะช่วยเอสเธอร์ กษัตริย์ก็จะดำเนินการตามนั้น นะ หรือสรุปง่ายๆดังนี้นะครับมีอยู่4คำก็คือ วันนี้เอสเธอร์มาขอกษัตริย์ให้ช่วยเหลือเขาโดยเอสเธอร์บอกว่า 1. ถ้าสิ่งที่เอสเธอร์เสนอนั้นเป็นสิ่งที่กษัตริย์เห็นว่า please กษัตริย์เป็นที่ชอบใจ 2. ถ้าเกิดสิ่งที่เอสเธอร์มาเสนอนั้นกษัตริย์นั้นรู้จักเอสเธอร์ดีว่าเอสเธอร์นั้นเสนอแต่เรื่องที่ดีไม่ใช่เป็นเรื่องที่ชั่วร้ายคือกษัตริย์ให้ favor กับเอสเธอร์ 3. ถ้าสิ่งที่เอสเธอร์เสนอนั้นเป็นไงครับเป็นเรื่องที่กษัตริย์เห็นว่ามัน ถูกต้องชอบธรรมนะไม่ได้เป็นเรื่องที่เลวร้ายหรืออธรรม นะและก็ประการสุดท้ายครับ ถ้าผู้เสนอเองหรือตัวเอสเธอร์เองนั้นเป็นที่ please เป็นที่ที่พอพระทัยของกษัตริย์ แล้วกษัตริย์ก็จะยินดีให้ความช่วยเหลือครับ ถ้าเราอ่านต่อเราก็จะทราบว่ากษัตริย์ในที่สุดกษัตริย์ก็บอกว่า กฤษฎีกาที่กษัตริย์ตรัสไปแล้วนั้นจะกลับคำไม่ได้ แล้วจะทำอย่างไรล่ะในเมื่อคำกฤษฎีกาที่ประกาศออกไปแล้วมันแก้ไขไม่ได้กษัตริย์เสนอทางออกครับกษัตริย์บอกให้โมเดไคนั้น นะไปเรียกนะอารักษ์มาและก็ให้เขียนกฤษฎีกาใหม่เพื่อไปนะไปต่อสู้หรือไปต่อต้านกับกฤษฎีกาแรกที่ประกาศไปแล้วนั้น นะ กษัตริย์พูดดีนะครับในข้อที่8เขียนดังนี้ว่า พวกท่านจงเขียนเกี่ยวกับพวกยิวตามที่เห็นว่าดี ในนามของกษัตริย์และประทับตราด้วยแหวนตราของกษัตริย์เพราะว่ากฤษฎีกาที่เขียนในนามของกษัตริย์และประทับตราด้วยแหวนตราของกษัตริย์จะเปลี่ยนกลับไม่ได้ กษัตริย์บอกว่าเอาเลยนะโมเดไค นะให้โมเดไคคิดเองเลยอะไรก็แล้วแต่ที่สามารถจะไปต่อสู้หรือจะไปต่อต้านกฤษฎีกาแรกนั้นให้เขียนเลยนะอะไรก็ได้ที่โมเดไคกับพระนางเอสเธอร์เห็นว่าดีก็ทำไปเถิด ขอบพระคุณพระเจ้านะครับ ที่กษัตริย์อาหาสุเวรัสเขาได้ไว้วางใจ นะโมเดไคซึ่งเป็น คุณว่าไงเป็นขุนนางเบอร์2รองจากเขาถึงขนาดนี้และให้เขาทำอะไรก็ได้เพื่อที่จะไปต่อต้านต่อกฤษฎีกาแรกที่ประกาศไปแล้วนั้น ถามว่าเราได้รับบทเรียนอะไรจาก พระคัมภีร์ตอนนี้ อาจารย์เชื่อว่านะครับเราทุกๆคนซึ่งอยู่ในโลกปัจจุบันนี้นะครับเราไม่ได้อยู่คนเดียวนะเราไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยว แต่ว่าเราจะต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคนเป็นจำนวนมากทั้งกับ คนที่เป็นพี่น้องคริสเตียนกับบุคคลภายนอก นะครับเราทุกๆวันที่เราดำเนินชีวิตนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทำอาชีพการงานไม่ว่าจะเป็นทำธุรกิจค้าขายไม่ว่าเราจะทำเรื่องของ เรียนอยู่ ต่างๆนะครับเราต้องเจอคนมากมาย นะและเราต่างต้องเป็นไงครับพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน น่าสนใจ นะครับที่ว่าหลายครั้งเมื่อเราอธิษฐานทูลขอต่อพระเจ้าในยามที่เรามีความจำเป็น นะในยามที่เราต้องการความช่วยเหลือสุดๆนั้นพระเจ้าจะส่งใครบางคนทั้งอาจจะเป็นพี่น้องคริสเตียนหรืออาจจะคนที่เป็นคนทั่วไปนั้นเป็นไงครับมาช่วยเหลือเราในเวลาที่เหมาะสมครับ พระเจ้ารู้ถึงความจำเป็นความต้องการของเรา นะและคำตอบของพระองค์บางครั้งพระองค์ส่งใครบางคนมาช่วยเราในเวลาที่พอเหมาะพอเจาะพอดี แต่สิ่งที่เราเองจะต้องหมั่นสร้างขึ้นมานะครับนะสี่อย่างที่เราเรียนรู้จากพระธรรมตอนนี้นี่คือสี่อย่างที่เราจะต้องสร้างขึ้นมาตลอดระยะเวลาที่เรา คบค้ากับพี่น้องคริสเตียนคบค้ากับบุคคลภายนอกเราต้องวางตัวสี่อย่างนี้อย่างดีนะครับประการแรก สิ่งที่เราขอความช่วยเหลือนั้นจะต้องเป็นสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งเขารู้สึกว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีครับ นะ ก็คือเมื่อเราจะขอให้เขาช่วยเหลือตัวผู้ที่จะมาช่วยเรานั้นเขาต้องเห็นว่าสิ่งที่เราขอเขานั้นเป็นไงครับดีครับ นะอย่างที่สองครับ สิ่งที่เราขอให้เขาช่วยเหลือเรานั้น คนที่ช่วยเหลือเราต้องเห็นว่าสิ่งนั้นเป็นไงครับเป็นสิ่งที่ถูกต้องก็คือต้องดีและถูกต้อง อาจารย์เคยบอกกับพวกเราหลายๆครั้งว่า เมื่อเราอธิษฐานทูลขอต่อพระเจ้าพระเจ้าบอกเราพระเจ้าจะต้องบอกเขาด้วยครับ นะผมเชื่อเสมอครับว่า เมื่อเราอธิษฐานสิ่งนั้นและสิ่งนั้นเป็นที่ชอบพระทัยพระเจ้าแล้วก็ พระเจ้าจะตอบเราและพระเจ้าจะบอกอีกคนที่จะมาช่วยเหลือเราด้วยนะไม่ใช่บอกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเท่านั้นพระเจ้าต้องบอกเราและต้องบอกเขาด้วยครับเพราะฉะนั้นพระคัมภีร์ข้อนี้จึงบอกเราว่าถ้าสิ่งที่เราอธิษฐานทูลขอต่อพระเจ้าแล้วนะแล้วพระเจ้าจะบอกให้คนที่มาช่วยเรานั้นเขาจะเห็นว่าสิ่งที่เราบอกเขานั้นเป็นไงครับดีและถูกต้องเขาก็จะยินดีช่วยเราครับ ตอนนี้มองอีกมุมหนึ่งมองในมุมของเราละครับ ตัวเราเองต้องเป็นยังไงครับ ตัวเราเองประการที่1ตัวเราเองจะต้องเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายและเป็นที่ยอมรับของคนที่อยากจะมาช่วยเหลือเราครับ แปลว่าเราเองนะคนที่จะมาช่วยเหลือเราเขาต้องเห็นว่าเราเองนะแต่ก่อนเราเป็นคนยังไงปัจจุบันเราก็ยังเป็นคนที่คงเส้นคงวาแบบนั้นไม่ใช่กลับไปกลับมานะหน้าไหว้หลังหลอกต่อหน้าอย่างหนึ่งลับหลังอย่างหนึ่งอยู่ในโบสถ์อย่างหนึ่งพอออกไปอยู่ในสังคมภายนอกเป็นอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่อย่างนั้นเราต้องเป็นคนที่คงเส้นคงวา และเขาเห็นว่า คนที่มาขอความช่วยเหลือนั้นเป็นไงครับโอเค นะเชื่อใจได้ช่วยเหลือได้ก็เหมือนอย่างกษัตริย์ที่ยินดีจะช่วยเหลือเอสเธอร์อีกครั้งหนึ่งครับ ประการที่สอง เราเองนะครับจะต้องเป็นคนที่ เขาโปรดปราน ทำอย่างไรที่เราจะเป็นคนที่คนอยากช่วยเหลือเรานั้นเขาอยากช่วยเราครับ เราต้องทำตัวของเราเป็นที่โปรดปรานนะพูดง่ายๆทำตัวเป็นที่ favor เพราะฉะนั้น วันนี้เราได้เรียนรู้อยู่4เรื่องด้วยกัน นะครับถ้าวันนี้เราอยากจะให้ คนอื่นนั้นมาช่วยเหลือเรานะครับ4เรื่องที่เราต้องเรียนรู้คือ 1 เรื่องที่เราเสนอนั้นจะต้องดีและถูกต้อง อย่างที่2ตัวเราเองนั้นจะต้องเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลาย และก็จะต้องทำตัวเป็นที่ please เป็นที่ favor ของคนที่อยากช่วยเหลือเราครับวันนี้เราทำตัวเป็นคนอย่างนั้นหรือยังครับ เราจะมาร่วมใจกันอธิษฐาน สาธุการแด่พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณพระองค์สำหรับตัวอย่างของเอสเธอร์ในวันนี้ ที่เราได้เห็นว่าทั้งตัวเอสเธอร์เองและตัวโมเดไคเองนั้น เป็นที่พอใจเป็นที่โปรดปรานของกษัตริย์อาหสุเอรัส ถึงขนาดกษัตริย์บอกว่าเขาอยากเขียนกฤษฎีกายังไงก็เขียนไปเลยตามที่เขาเห็นว่าดี ข้าแต่พระเจ้า ลูกเชื่อว่าลูกทุกคนซึ่งเป็นลูกของพระเจ้านั้น จะเป็นที่ไว้วางใจจะเป็นที่โปรดปรานของ ทุกๆคนที่ได้มารู้จักกับลูก ขอพระองค์ทรงให้ลูกทุกคนนั้น เป็นคนที่ไว้วางใจได้เป็นที่โปรดปรานของทุกคนที่มาพบปะ และที่สำคัญสิ่งที่ลูกเสนอนั้นจะต้องเป็นสิ่งที่ดีและถูกต้อง ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์สดับฟังคำอธิษฐานของลูกของพระองค์ทุกคน และเมื่อเราร้องขอความช่วยเหลือจากพระองค์นั้นพระองค์จะส่งคนที่ใช่ คนที่จะมาช่วยเหลือลูกในเวลาที่เหมาะสม จึงอธิษฐานฝากอนาคตของลูกและฝากความช่วยเหลือทั้งปวงอยู่ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ จึงอธิษฐานทูลขอในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ